สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็มาไหว้พระธาตุโพน ยามแลงพี่น้องก็ไคเนี่ยมันบ่แดดเนาะมายามแลงแล้วก็มันก็ มื้อนี้มันบดๆแหน่บ่ค่อยแดดนะ ถ้ามื้อใดแดดก็แดดคือเก่าส่ำนี้ค่ะ หลังจากที่บ่ได้มาเฮิงเติบหลายๆเดือนละ เจ้าใส่มิวกี้ก็พอ
สบายดีนะมิ
ไปใส่
สบายดีจ้าสบายดีนะ
ลูกสาวก็กำลังนอน
ดีจ้าสบาย
กำลังนอนผัดฮอดวัด อุ้มเพิ่นลงจักว่าจั่งใดล่ะ อ่ะ คำตอนเช้ากลางเว้นแฮ่งหลายกว่านี้ได้ ยามแลงวันศีลได้ ผู้ใดว่าธาตุมิวกี้จักว่าจั่งใดแล้วก็พ่อ ลูกก็นอนอุ้มเพิ่นตื่นบ่วะอุ้มเพิ่นลง ผู้พระธาตุสิอยู่พี่น้อง คำแม่นกลางเว้นกับตอนเช้าๆสายๆกับกลางเว้นคนแฮ่งสิหลายกว่านี้เลยพี่น้องถ้าเป็นวันพระวันศีลเนาะ เอาบูชาเอาธูปดอกไม้ สาวแพรวเพิ่นสิมาบูชาเอาสิ้นใส่ เพราะว่าขึ้น ขึ้นไหว้ต้องนุ่งสิ้นเนาะ ผู้ใดบ่รูปของเซ็งซีพู้นนะ สาวนั้นเลือกสิ้นเอาเถอะเอาเซ โอ้ยลูกกำลังนอน ลูกกำลังนอนตื่นแล้ววัน
จ้าจ้าสบายดีเด้อพี่น้อง
ลูกกำลังนอนกำลังนอนได้บ่ห้านาทีฮะ บูชาเอาดอกไม้ จักแล้วคือบ่เอาสิ้นธรรมดาซะ สิ้นแต้มค่ะ
ได้ไหมเหรอ ได้ดอกแบบหน้า
โอ้ยมิวกี้บ่อยู่โอเคขึ้นไปไหว้ก่อนพี่น้องเอ้ยขึ้นไปไหว้ก่อนเพิ่น เพิ่นคือว่านะคะก็นอนเพิ่นลงรถมาเพิ่นเลยตื่น ให้ไปไหว้ก่อนลูก ให้พ่อเพิ่นอุ้มถ่าเปลี่ยนกัน คันเป็นกลางเว้นคนหลายกว่านี้คือค่อยเว้านะ เป็นพระธาตุ ที่เก่าแก่ศักดิ์สิทธิ์ ตลอดกาลเลยเด้อพี่น้อง ไฟอันนี้เทียนซะก่อนเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยจังให้ พ่อมิกกี้มานี่น้ำหลัง มาจุดธูปซะก่อน ยามก็ไคอยู่มื้อนี้มันบดเนาะถ้ามันแดดนี่โอ้ย มันสิคัก ใครแต่บดเนาะแพรวคำแดดดิโอ้ยแฮงถึกเลยบ่าวเด็กน้อยเพิ่น ผู้มาผู้เมือ มาไหว้พระกับผู้มาผู้เมือ เจ้าแพรวส่งขลาดอยู่ <laughs> มาไหว้พระ ขอพรวันศีลใหญ่ โอ้ดวงตะเวนพอดีอยู่ยอดปลายพระธาตุพอดีพี่น้อง พอดีฉันสิไปอุ้มมิวกี้ให้พ่อเพิ่นมาไหว้ บ่แม่นมาตั้งแต่กับหลวงตาผู้บ่หรือนำลังหลวงตามาเทื่อหนึ่งบ่ ตั้งแต่วันเกิดพลอยใส่ผู้บ่หรือว่ามาอีกเทื่อหนึ่งก็บ่ฮู้ลืมละ แต่ว่ารู้สึกว่าช่วงนี้หลายเดือนแฮงแล้วบ่ได้มา ผู้สาวมิวกี้ โวยวายอย่างเดียวอันให้ลงย่างก็บ่ย่างติเฮ้ยนะ ห้องอย่างเดียวเลย
บ่ลงบ่เล้ง
พลอยชัยบ่เห็นสนใจเบิ่งนี่ บ่ลงห้องกิ๊กๆอยู่ ไปไหว้พระธาตุกันเนาะ
กี้
แม่นติ
อ่ะ
ใช่คนหยอดหาคนหยอด เมื่อกี้บ่อยู่แล้ว
ก็เขาจำตัวผิดตัวพี
แป๊บหนึ่งนางเอ้ย เออแม่ไหว้พระก่อน ลูกก็ให้ ให้เพิ่นลงย่างเนี่ย
ได้ยินแต่เสียงเพิ่นคนเดียว
ให้อยู่ซื้อขนมมายั่วเนาะ อ้อมสามหอบน้องไอ้พี่ก็ให้ ฮะ ขนบสะก้อน ขอพรสะก่อนแล้วจัง อะไรฮะ สาวชัยกับแม่กับพ่อ ถ้าเมื่อกี้ยินแต่เสียงไห้เมื่อกี้นี่ เสียงไห้มันขึ้นมา แล้วจังเอาไปไว้ในกระถางแล้วจังมากราบสามบาทเด้อแพ้ว มาลูกมามาอยู่กับแม่มา พ่อไปไหว้พระมา ได้เสียงซีลองเบิ่งเนาะ ไปรถเฮ้ยไป ไปบูชาเอาธูปมากับดอกไม้หาพันกีบ แพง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  แม่อุ้มมามาอ้าวเชิญค่ะ อ่ะอ่ะนั่งนั่งนั่ง
อืมน้ำตาติดตาน้องกี
เออให้แม่อุ้ม
มามาใส่ใส่เกลือก่อนลูก ใส่เกลือก่อน
เกือบเหี่ยววะ หรือยัง เมื่อกี้ไม่ได้ให้อุ้ม
เป็นไร
ให้พ่อเพิ่นไปไหว้ค่ะ
มันบ่ติดเนาะ
พี่จะให้ไม่จะขาบน้ำตาเฮ้ย คนขี้ไล่นี่
โอ้แล่นมาหาแม่
มันบ่ได้แดดยามแรงสิแล่นลิ้นวัดพลอยใส่บ่แล่นนะพี่น้องเอ้ย
ล่มเด้อล่มเด้อพลอย
พี่จะให้แต่อุ้ม ลงดูลูกแม่อย่าไปเสี่ยงซีลงดู
พัดตะห่อนนี้นี่
ไปรูปข้อง รูปร่องหุ่นพี่แพรว
โอ้เฮาบ่ดังดอกเฮา ให้เฮาลูกของอันใดใหญ่ๆนะฮะ ป้า ฮอดเฮาฮอดบ่ถึงผู้จัก
เบิ่งไปลูก
ก็บ่ให้ไผอุ้มเลยโอ้ย เมื่อกี้นี่บดบดแบบนี้ลงมาแล่นลิ้นน้ำพลอยชัยก็บอก เออตังชื่อนางเชอลูกนางเชอ ถ่วงนางเชอนางเชออยาก
โอ้ยใส่เกิบแนวใดก่อนอันนี้ใส่ยังได้ก็รุดคือเก่า
อยากเสียงซีเด้ คล้องคล้องใหญ่ลูกคล้องใหญ่ ม่วนเสียงซีพี่น้อง คล้องใหญ่ เออคล้องคล้องเออห่อห่อห่อ เพิ่นว่าพ่อพลอยชัยห่อห่อ
ของนางแก้วได้ดัง
มันได้พลอยชัยนะ
ของไฟดัง ไม่พอ
คืออย่าก่อนแพลวกำลังอื่นๆหาคำอื่นๆเพิ่งเติมแล้วก็สินะ มิกี้ย่านติลูกน้องปลา เราซื้อปูซื้อปลามาปล่อยก็ปล่อยนี่น้องนี่แหละพี่น้องเออน้ำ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 นั่งบ่นั่งอยู่นี่บ่ <laughs> มิวกี้ บัดบ่อนคายคลองกำอยู่บ่ให้เล่นไปจากเล่นลงย่างเด็กว่า ให้แต่อุ้มอย่างเดียว ไปนี่แม่หมูเมื่อปะเลยเด้เด้เด้เล่นเล่นเล่น เออวันอาทิตย์ว่าสิไปวัดมหาโชคนี่บ่พาไปดอกเป็นแบบนี้นะ อยู่เฮือนน่ะแม่ใหญ่โลดเป็นแบบนี้นะ โตชิงใหญ่ขี้คบนี่เพิ่นกำลังสั่งใหม่ โตชิงใหญ่ขี้คบ มันใช่ว่าตลาดนัดเออใช่นะคะบ่ เลาะตลาดนัด ขี้ไล่อีหลีให้ย่างก็บ่ย่างจักดีเอ้ย คนขี้ไล่ใช่ได้ชาวพลอยชัย อีขี้ไล่นั่งมึงแน่ผู้ผา เมื่อน่ะว่าสิเลาะตลาดก็ฮอดบ่เลาะพี่น้อง เล็กน้อยเมื่อกี้บ่อยู่ ฮอดหลักสามสิบห้าจอดรถคิดว่าข้อยก็บ่ได้แนมว่าเพิ่นอยากได้หยังให้เดี๋ยวเดียวจอดรถอยู่หน้าร้านขนมสะพอแล้วได้ซื้อให้นี่เด้
เย็น
นี่ ยูโรเค้ก ยูโรเค้กอันกล่องหนึ่ง มีสิบสองชิ้นมา มาชิมดูแพลว
แข็งบ่แถว
เฮ้ยของจีนนั่นเนี่ย ของไทยมันสิกรอบๆแซ่บๆดอก ตอนอะไรดีอ่ะตอนยังแซ่บที่สุด
อืม
เผ็ด
หอย
เห็ดหอมนี่คิวแท้ คิวคิวสาบอันนี้
หิวน้ำมันหัว
กินสาบน้ำมันอันนี้คือเอาน้ำมันหมูทอดนี่แหละเฮ้ยบ่เป็นตะเรื่อง สีมันมืดพี่น้องมาฮอดเฮือน คำตะอันก้อนเมฆบ่บังน่าจะบ่มืดซำนี้ห้าโมงกว่าแล้วก็ค่ำแล้วเนาะ ไก่ก็บ่ทันได้กินเหยื่อเซลเซลอยู่ เจ้าว่าขี่เสียอู่มิวกี้เดี๋ยวบ่จัง กินแต่ขนมเบิดสองอันละ ขนมกรอบๆน้ำเอ้ยแพ้วอีก โอเคพี่น้องเอ้ยไปหาเก็บของ เข้าเฮือนก่อนผู้พรคลิปหน้าตกบ่ได้เบิ่งโอ้ย เบิ่งนึกว่าจะนกระตกเตียงตาบ่ได้แหนม ผู้พรคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย พอพอกินสองอันแล้วขนมน่ะ กินหลายหลายข้าวบ่กินกินแต่ขนม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีพี่น้องหาอิ่มเลยแล้วจังเห็ดลิ่นอยู่นี่นะ เชื่องไว้คำเฮ็ดลายแล้วคุ้มแต่ให้แกะแล้วก็ย้ายกอง เชื่องไว้ให้กินหลายๆมือ ไปแล้วบ๊ายบายพี่น้องเอ้ย